พวกเราเรามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใด ถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีพ่อพระจอมสยามพร้อมพรึบ ดังมือเดียวยามอยากเห็นช่วยบ่นายบ่วาย
วันนี้ เป็นวัน เป็นวันดี เป็นวันที่ทุกคนจะ ได้มาร่วม ในการฝึกตนเอง เกี่ยวกับระเบียบวินัย เป็นหนึ่งในหลักสูตร จุดประสงค์ของลูกเสือ
ความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่หนัก ก็จักเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระ เดชบ่จางกะตะเวทีคุณพระกรุณา
สวัสดีครับ ผมนายวัสุวรรณมิขำนะครับ ครูโรงเรียนบ้านโคกใหญ่ วุฒิทางลูกเสือ เอ ที ซี สามัญรุ่นใหญ่ครับ
สวัสดีครับ ผมนายกลักษณ์น้อยนึ่งครูโรงเรียนบ้านแก้
สวัสดีครับโทนาแสงนาคครับครูโรงเรียนบ้านสวนเมี่ยงครับ
สวัสดี
ได้อยู่
สวัสดี
ครับ นายดำรง
ศักดิ์นาพุกครับ
คุณจะไม่ดังไหมไม่ดังเลย นายดำรงศักดิ์นาพุกครับครูโรงเรียนบ้านหนองขยางครับ
สวัสดีครับ ผมธวัชชัยเทนวงศ์ครูโรงเรียนบ้านหนองขายางครับ
กับผม นายโมสินมั่งมูล ครูโรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชากรวงเงิน ครูโรงเรียนบ้านห้วยช้างแทงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมยุรชาติเงินทอง ครูโรงเรียนบ้านห้วยหมากลำค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอุศนีสิริควง ครูโรงเรียนบ้านห้วยช้างแทงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรีพรบุญมา ครูโรงเรียนบ้านห้วยช้างแทงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอลิสาคำวันดี ครูโรงเรียนบ้านห้วยช้างแทงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยาทองอิน ครูโรงเรียนบ้านโคกใหญ่ค่ะ
ช่อทิพย์มงคลทวัฒน์ครูโรงเรียนบ้านสวนเมี่ยงค่ะ
สวัสดีค่ะนภัทรพรเย็นขานครูโรงเรียนบ้านหนองขายอย่างค่ะ
มณพรพันธิพัฒน์ครูโรงเรียนบ้านสวนเมี่ยงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพรดีค่ะครูโรงเรียนบ้านโคกใหญ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาพรพลกลางครูโรงเรียนบ้านหนองขายอย่างค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพานิชพลกลางครูโรงเรียนบ้านห้วยมะกลางค่ะ
สวัสดีค่ะ วิภาดาจันทคุณครูโรงเรียนบ้านแก่งบัวคำค่ะ
สวัสดีค่ะณัตยาฟองจางวางครูโรงเรียนบ้านสวนเมี่ยงค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสศิภาพรฤทธิเทพค่ะ ครูโรงเรียนบ้านห้วยหมากลำค่ะ
สวัสดีค่ะอาทิตยาภักดีบุรีค่ะ โรงเรียนบ้านห้วยหมากลำค่ะ
สวัสดีค่ะขวัญเนตรทองอำไพค่ะ ครูโรงเรียนบ้านแก่งบัวคำค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสุภัทรีพรสารมโนครูโรงเรียนบ้านสวนเมี่ยงค่ะ สวัสดีค่ะ นางวิรัตสุตตาโรงเรียนบ้านสวนเมี่ยงค่ะ
สวัสดีค่ะ วัสมนบ่อแก้วครูโรงเรียนบ้านโคกใหญ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางมนัสยศปัญญาโรงเรียนบ้านโคกใหญ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชีวพรศรีหวงศ์โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยงค่ะ
นางสาวพิมประภาณลำปางครูโรงเรียนบ้านห้วยช้างแทง
สวัสดีพักเงินเกิดโรงเรียนบ้านสวนเมี่ยงค่ะ
ปฏิญญาพงส้มซ่าโรงเรียนบ้านสวนเมี่ยงค่ะ รัชนีกรนิเครือทองโรงเรียนบ้านสวนเมี่ยงค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นายพรณที สุขิตกุลศิรธี ครูโรงเรียนบ้านห้วยช้างแทงครับ